สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็อาจจะเห็นว่าฉากเปลี่ยนไปหรือว่าแสงเปลี่ยนไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเรามาอัดกันข้างในห้องสตูดิโอนั่นเองนะคะสตูดิโอแบบ DIY ของมิวนั่นเองนะคะ แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นหลักนะคะ ประเด็นหลักวันนี้นะคะก็คือว่ามิวจะมาพูดถึงสกินแคร์แล้วก็เมคอัพนะคะ แล้วก็ของอื่นนะคะที่มิวใช้และชอบในเดือนเมษายนนั่นเองนะคะ ทุกคนแต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยแล้วก็ใช้ดีขนาดไหนนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะแต่ก่อนจะไปนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์ก่อนนะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งมาดูคลิปมิวเป็นคลิปแรกนะคะ ก็ฝากกด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามต่างๆ นั่นเองนะจ๊ะทุกคนอ่ะถ้ากดแล้วนะคะยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ มากันที่ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นหมวดของเครื่องใช้ในห้องน้ำกันก่อนก็แล้วกันนะคะ ก็เริ่มจากตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้บอกเลยว่าชอบมากๆจริงๆนะคะ เป็นของ a b o n e นะคะทุกคน Moisturizing Silky Salt Scrub Tomato and Milk นั่นเองค่ะทุกคนก็คือตัวเนี้ยจะเป็นสครับนะคะเม็ดแบบสครับเกลือนะทุกคนเม็ดเกลือละเอียดมากๆเลยนะคะเป็นเม็ดสีชมพูนะคะ มาแบบ packaging ก็ดูเลยว่าแบบสี rose gold ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆแล้วนะคะ ก็มาในปริมาณ 350 กรัมนั่นเองนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าตัวนี้ก็ช่วยเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ แล้วก็เขามีป้ายแบบ day 1 day 2 day 3ถึง day 5 อยู่ข้างล่างเนี่ยก็อาจจะทำช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน แล้วตัวนี้นะคะที่ชอบเนี่ยเพราะว่าอะไรอย่างแรกเลยก็คือ packaging นะคะมีความแบบมุ้งมิ้งน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วนอกเหนือจาก packaging แล้วนะพอเราเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ดสครับที่เป็นแบบสีชมพูอ่ะทุกคนสีชมพูอ่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเป็นเม็ดเกลืออย่างเงี้ยมาเป็นเม็ดพอดี เม็ดเกลือสีชมพูแบบนี้นะคะทุกคนแต่นี้มาจับตัวเป็นก้อนจริงๆมันเป็นเม็ดที่ละเอียดมากนะคะเขานะคะมีกลิ่นที่แบบหอมมากทุกคนคือเอาจริงๆนะมิวซื้อมาในราคาประมาณ 30 หรือ 20 กว่าบาทนี่แหละ แต่ว่าคุณภาพเขาเกินเรื่องมากๆเลยนะคะ กลิ่นเขามีความว่าหอมแพงแล้วก็หอมแบบลูกคุณหนูแบบเป็นขนมขนมนิดนึง ไม่เหมือนกลิ่นมะเขือเทศเลยทุกคนเหมือนไปกลิ่นแบบนมนมด้วยนะคะ เหมือนแบบนมหอมอ่อนๆละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคล้ายๆกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยซ้ำไปนะตอนที่มิวใช้นะมิวก็มาผสมกับครีมอาบน้ำแล้วก็เอาไปผสมกับครีมขัดตัวอื่นๆนะทุกคน ตัวนี้ถ้าขัดเดี่ยวๆแล้วมันจะรู้สึกแบบสากๆยังไงไม่รู้มิวก็เลยเอาไปผสมกับเบกกิ้งโซดาแล้วก็เอาครีมอาบน้ำเนี่ยนะคะ ก็นั่นแหละนะทุกคนเอามาผสมกันนะคะ แล้วก็ขัดหลังจากที่เราแบบอาบน้ำเสร็จแล้วไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็มาขัดละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็มิวก็ขัดวนๆไปตามผิวใช่ไหมเน้นตรงที่บริเวณที่เราอยากแบบให้มันมีความนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็มีความกระจ่างใสอะไรเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อศอกหัวเข่าอะไรเงี้ยนะคะก็เน้นไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็ล้างออกนะทุกคนหลังล้างนี่บอกว่าผิวนุ่มมากนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถ้าดมสดๆเลยหลังจากที่แบบเพิ่งล้างตัวเสร็จก็คือกลิ่นหอมละมุนมากๆเลยนะคะกำลังน่ารักแล้วก็ไม่ฉุนเกินไป แล้วก็ขัดตัวแล้วก็ไม่แสบด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ก็ไปซื้อตามวัตสันมีนะคะ แล้วก็ ร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วเขามีแบบเป็นสครับแบบครีมอาบน้ำก็มีนะที่เป็นแบบหลอดบีบๆนะนั่นก็คือใช้ดีแต่ว่าอันนี้ก็คือเอามาผสมกับครีมอาบน้ำของเราที่เรามีก็ได้นะคะก็ใช้ได้เหมือนกันนะจ๊ะอ่ะลักซ์นั่นเองนะคะทุกคนครีมอาบน้ำนะคะ Icy Radiance นั่นเองนะคะภาษาเขาเป็นสูตร Cooling นะคะมูเก้และ Water Mint นะคะทุกคนตัวนี้มิวเคยแบบแนะนำไปแล้วในส่วนของความ Cooling ต่างๆนะก็ไปย้อนดูคลิปนั้นกันได้นะคะแต่ว่าถามว่าทำไมถึงชอบตัวนี้นะคะก็เพราะว่ากลิ่นของเขานั่นเองนะคะทุกคนกลิ่นเขาจะออกเป็นแบบเย็นๆ cooling cooling อะไรอย่างเงี้ยนะคะใยบวบฟองน้ำขัดตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ฟองเรามันแบบเยอะมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ตอนขัดตัวนะคะมันก็จะให้ความเย็นสดชื่นด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มันความสดชื่นนั้นก็จะอยู่ไปประมาณแบบ เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะเท่าที่แบบมิวกะกะเอานะแล้วก็มีกลิ่นที่หอมสดชื่น cooling มากๆเลยนะคะมาในปริมาณ 100 ml นั่นเองนะคะทุกคน Limited Edition ที่เฉพาะ 7-Eleven นะจ๊ะเลิศมากๆนะคะตอนใช้ก็จะแบบกดตรงนี้นะทุกคน มันออกมา สีเนื้อของเขาก็สวยนะเป็นสีฟ้าแบบอย่างนี้เลยนะคะฟ้าแบบสีมุกๆนั่นเองนะคะ cleansing ล้างหน้านะคะทุกคนของซื้อฮาดะนั่นเองนะคะทุกคนคือไม่แน่ใจว่ามีรีวิวไปยังน่าจะรีวิวไปแล้วนะก็คือเป็นตัวที่มันเป็น3ใน1เดียวนะคะนั่นก็คือล้างเครื่องสำอางด้วยนะคะแล้วก็ล้างหน้าเราไปในตัวด้วยแล้วก็เป็นมาร์คหน้าด้วยนั่นเองนะคะก็คือวันไหนที่มิวอ่ะขี้เกียจล้างหน้าเช็ดหน้าแบบเครื่องสำอางหรือว่าไม่ได้แต่งหน้าเยอะอะไรนะก็จะล้างด้วยอันนี้เนี่ยแหละนะคะแล้วก็หรือไม่วันที่ทาครีมกันแดดแบบที่เป็น BB เนื้อ BB อะไรอย่างเงี้ยล้างด้วยสบู่อาจจะเอาไม่ออกนะก็ต้องล้างด้วยอันนี้นะทุกคนแล้วก็ก่อนใช้ก็จะเขย่านะแล้วก็บีบมาเป็นฟองลูกๆนะแล้วก็แบบวนๆแล้วก็วนๆที่หน้านะคะถือเป็นการนวดหน้าไปด้วยนั่นเองแล้วก็เขาจะเข้าไปทำความสะอาดเครื่องสำอางของเรานั่นเองนะคะช่วยให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นหลังล้างด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะแล้วก็ลดสิวด้วยเพราะว่าเขาจะเข้าไป ทำความสะอาดรูขุมขนเราอย่างล้ำลึกเลยทีเดียวนะคะด้วยนวัตกรรมที่มันเป็นเกี่ยวกับว่าฟองที่เขาเป็นเม็ดละเอียดมากๆอะไรเงี้ยเป็นเหมือนโซดาฟองที่มันซ่าๆเหมือนโซดาทุกคนเลิศมากเลยทีเดียวแต่ว่าอันนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะใครที่พอมีงบแต่ว่ามีผิวแพ้ง่ายสิวขึ้นง่ายเราต้องแบบใช้หน้าแต่งหน้าทุกวันอะไรเงี้ยลองตัวนี้ได้นะคะทุกคนถ้าใครพอมีงบเนี่ยก็อยากให้ลองดูนะเพราะว่าเขาล้างแล้วก็บำรุงในตัวเดียวกันเลยนั่นเองนะคะก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยก็ได้มาในปริมาณ 90 ml ทุกคนสามารถพกขึ้นเครื่องได้นะคะคือเลิศมากพกพาสะดวกนะจ๊ะตัวนี้ตัวเดียวล้างหน้าจบนะสั่งซื้อได้ตามเพจออนไลน์ของเขาเลยนะคะทุกคนเป็นแว็กซ์เปลี่ยนสีผมนะคะของ Top Secret นั่นเองนะคะทุกคน Treatment เปลี่ยนสีผมพร้อมฟื้นฟูสภาพผมแห้งเสียทุกคนถามว่าเฮ้ยมันใช้แล้วดีจริงๆเหรอพี่ก็คือใช้แล้วดีมากนะคะดูสีผมที่อยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะไม่ได้สีน้ำเงินแบบที่เขาเห็นนะก็คือเฟลตรงนี้นิดนึงแต่ว่าหลังล้างผมเนี่ยผมมันไม่แห้งนะทุกคนแล้วมันก็จะไปเคลือบสีผมของเราก็คืออยู่ค่อนข้างที่จะติดดีพอสมควรเลยนะคะแล้วก็ถ้าเราทำวิธีแบบเวลาย้อมผมก็พยายามทำให้มันทั่วๆหัวนะคะแล้วก็คลุมด้วยหมวกอาบน้ำอีกทีนึงมันก็จะทำให้สีเนี่ยเข้าไปในผมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ติดทนนานมากกว่าไม่ใช้หมวกอาบน้ำนะมีคิดว่าแล้วก็อันนี้ราคาถูกด้วยนะคะราคาประมาณ99 บาทเท่านั้นนะคะแต่ว่ามาในปริมาณ 200 ml เลยนะคะทุกคนแล้วก็ ตัวนี้นะคะมิวซื้อที่ไฮโซคอสเมติกแถวบ้านมิวนะก็ดูออนไลน์ก็ได้มาลองแบบแคปไปดูแล้วก็ถ้ามีออนไลน์ก็ลองซื้อดูนะคะตัวนี้ไม่ทำให้ผมแห้งเสียแล้วก็เขาบอกว่าเพิ่มน้ำหนักผมเป็น5เท่านั่นเองนะคะก็คือไม่ทำให้ผมแห้งเสียแล้วก็ให้ผมนุ่มลื่นเราไม่ต้องใช้ conditioner แบบเวลาหลังทำสีเลยก็ได้นะคะก็คือเลิศมากๆเลยนะคะแต่ว่าข้อเสียตัวนี้นะมันจะทำให้ห้องน้ำเราเลอะนั่นเองนะคะก็พยายาม ขัดห้องน้ำบ่อยๆนั่นเองนะคะแล้วก็สีของเขาเนี่ยก็จะเริ่มชะล้างอ่อนๆไปทีละ step นั่นเองนะคะทุกคนแต่ถ้าใครชอบเปลี่ยนสีผมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูตัวนี้กันได้นะคะไม่ทำให้ผมเสียจ้ะหมวดในห้องน้ำผ่านไปแล้วนะคะก็มาถึงในเรื่องของหมวดสกินแคร์บ้างนะคะแต่สกินแคร์ก็เป็นในส่วนของผมก่อนละกันนะคะตัวนี้นะคะมิวเนี่ยใช้แล้วชอบก็เลยเอามาบอกต่ออีกครั้งหนึ่งนะนั่นก็จะเป็น Sun On นั่นเองนะทุกคน Hair Tonic นะจ๊ะตัวนี้นะคะก็ช่วยให้ผมของเรานะแข็งแรงนะหนังศีรษะของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันจะช่วยให้ผมของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและที่สำคัญหนังศีรษะของเรานี่ความเย็นสดชื่นมากๆเลยนะทุกคนคือเหมาะกับอากาศร้อนตอนนี้มากๆเลยนะคะก็คือมิวจะฉีดหลังสระผมเสร็จใหม่ๆนะคะทุกคนก็ทาครีมอะไรเสร็จแล้วก็คือจะฉีดด้วยตัวนี้นะฉีดไปที่หนังศีรษะเลยฉีดแบบตามนี้เลยนะคะ เหมือนที่เราฉีดทั่วไปนั่นแหละนะฉีดเข้าไปในหนังศีรษะเลยนะคะแล้วก็ทำการนวดๆวนๆอย่างเงี้ยนะทุกคน มันก็จะเย็นไปทั้งหัวเลยนะคะซึ่ง มันดีมากอะทุกคนแล้วนอกจากนี้กลิ่นก็ยังหอมสดชื่นด้วยนะอันเนี้ยมันไม่ได้กลิ่นเหม็นแบบสาหร่ายแต่อย่างใดนะคะนี้มิวใช้เป็นสูตรของสาหร่ายนั่นเองนะคะทุกคนแต่กลิ่นเนี่ยหอมสดชื่นมากๆเลยนะคะเขามาในปริมาณ100 ml นะทุกคนราคาไม่แน่ใจนะประมาณ50หรือว่า30หรือว่าสักอย่างนั่นแหละแต่ว่าไม่เกิน80 บาทนะคะทุกคนไม่เกินหลักร้อยอะทุกคนแต่ว่าใช้ได้ค่อนข้างที่จะนานเลยนะคะแล้วก็มิวใช้มาประมาณ 3-4 ขวดแล้วก็คือชอบอะนั่นแหละถ้าใครเป็นคนขี้ร้อนหรือหัวมันง่ายหัวเหงื่อออกง่ายอะไรเงี้ยก็ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะเลิศมากๆกลิ่นเขาแบบหอมเย็นสดชื่นมากๆเลยนะคะซื้อได้ตามร้านขายเครื่องสำอางอุปกรณ์ที่เป็นแบบเกี่ยวกับผมทั่วไปนะคะน่าจะมีนะจ๊ะแล้วก็มีอีกหลายสูตรให้ไปเลือกนะแต่ว่าสีที่มิวชอบก็คือสูตรสาหร่ายนั่นเองนะจ๊ะ Gino McCray Secret Heart นะคะ Body Mist นั่นเองนะทุกคนเป็นสูตรสีชมพูนะคะอันนี้เป็นสีชมพูเขาจะมีสีม่วงสีชมพูสีส้มสีเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือชอบสีชมพูมากที่สุดนะจ๊ะอันว่าค้นหาความหอมสุดเย้ายวนใจนั่นเองนะคะนะมาในปริมาณ100 ml นั่นเองนะจ๊ะทุกคนคือถามว่าซื้อมานี่มันคืออะไร Body Mist คืออะไรนะคะก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนคล้ายๆสเปรย์น้ำหอมแต่ว่าสามารถฉีดได้บ่อยๆนะคะแล้วก็กลิ่นที่ค่อนข้างหอมแบบผู้หญิงหวานๆอะไรเงี้ยขนมขนมไม่กลิ่นแป้งกลิ่นแบบแป้งเด็กอะไรเงี้ยนะคะก็คือเลิศมากๆเลยนะคะเอาไว้ฉีดตอนเราเบื่อๆแล้วก็ฉีดได้นะคะแล้วก็สเปรย์เขาค่อนข้างแบบก็ดีอะทุกคนจริงฉีดแล้วมันไม่แบบไม่รู้สึกว่ามันเปลืองอะไรแต่อย่างใดนะคะแล้วก็มีความหอมแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรเงี้ยนะทุกคนคือดมครั้งแรกรู้สึกว่า จองไว้ก่อนจองไว้ก่อนนะคะ <laughs> คือจองกลิ่นนี้ไว้ก่อนนั่นเองแล้วก็แบบพอแบบเวลาอยากซื้อวันไหนน้ำหอมหมดอะไรเงี้ยก็ เลยหยิบมาลองใช้ดูนะคะแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะที่หยิบมานะก็ฉีดได้บ่อยๆนะคะตามที่เราต้องการเลยนะจ๊ะแต่ถามว่ากลิ่นนี้ติดทนไหมก็ติดทนอยู่นะทุกคนอยู่ได้ประมาณแบบหลายชั่วโมงอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้เท่าหัวน้ำหอมแพงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าความรู้สึกที่ได้คือกลิ่นเขา ดมแล้วมีความสดชื่นหอมเด็กๆเหมือนแบบแป้งเด็กของผู้หญิงนั่นเองนะคะทุกคนฉีดได้ตรงไหนก็ได้นะทุกคนฉีดตามเสื้อตามร่างกายของเราเนี่ยได้เลยนะคะแต่ถ้าใครแพ้น้ำหอมมิวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะยังไงก็ลอง test ตรงที่ข้อพับแขนก่อนนะคะทุกคนก่อนที่เราจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเผื่อแบบคนแพ้ไงแล้วไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมิวซื้อมาในราคาประมาณ199หรือว่า99บาทเนี่ยนะคะไม่แน่ใจก็ลองดูที่ Gino m c r a ได้เลยนะจ๊ะหรือว่า Beauty Buffet นั่นเอง Vaseline Healthy White Fresh and Fair นะคะทุกคนตัวนี้จะบอกว่าไม่ผิดหวังที่ซื้อมาพูดเลยนะคะรีวิวไปแล้วในส่วนที่ใช้อะไรแล้วแบบเย็นบ้างนะคะตัวนี้ก็คือเลิศมากใช้ทุกวันใช้ประจำใช้ทุกครั้งที่รู้สึกว่าแขนของเรานะคะมีความว่าร้อนนะแกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถบีบมาแล้วก็ใช้ได้เลยแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทาไปได้เลยทุกคนแล้วมันก็จะช่วยให้ผิวของเรามีความว่าเย็นสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะเหมือนปรับอุณหภูมิให้ผิวของเราเนี่ยเย็นขึ้นอีกแบบนิดนึงอะไรเงี้ยในช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นอะไรที่ feel good มากๆเลยนะคะแล้วก็ทาได้ตลอดตลอดเลยไม่เหนียวเนอะหนะด้วยนะคะทุกคนแล้วก็กลิ่นเป็นอะไรที่หอมสดชื่นแบบวัสลีนนะทุกคนคือมันจะเป็นกลิ่นของวัสลีนเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นความเย็นสดชื่นด้วยนั่นเองนะคะแล้วทาแล้วไม่เหนอะหนะแล้วก็ทำให้ผิวเย็นสดชื่นก็คือเลิศมากนะคะทาตอนแบบกลางวันออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยทาได้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะทุกคนมาแบบพกพาด้วยนะคะปริมาณ100 ml นะคะทุกคนแล้วก็ซื้อมาประมาณเท่าไหร่นะไม่ถึง100อ่ะนะจ๊ะประมาณ30หรือ60กว่าบาท <laughs> ไม่แน่ใจให้น่าจะมีใน 7-Eleven นะคะขนาดนี้ไปดูกันได้นะจ๊ะเลิศมากใครที่ขี้ร้อนอะไรอย่างเงี้ยชอบลองดูนะคะแป้งของ 12 plus นั่นเองนะคะทุกคนสูตร Extra Cool Powder นะคะกลิ่น Cooling Pink นั่นเองนะทุกคนมีความว่าเย็นระดับ 10 กันเลยทีเดียวนะจ๊ะมาในปริมาณ150 กรัมถามว่าทำไมถึงชอบตัวนี้นะก็อย่างแรกเลยนะคะเขาทำให้ความเราเนี่ยมีความว่าเย็นสดชื่นมากๆเลยนะคะคือเหมือนแบบเรา เอาน้ำแข็งมาทาตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เย็นแบบว่าแสบตัวหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะคะคือเป็นเย็นในระดับที่กำลังพอดีสำหรับมิวนั่นเองนะคะแล้วก็มีความว่าเป็นหอมสดชื่น หอมๆเย็นๆแบบดอกไม้นั่นเองเหมือนคือเป็นแป้งที่ผู้หญิงน่ารักน่ารักใช้อะไรเงี้ยก็ได้นะคะแต่ผู้ชายใช้ก็ได้นะทุกคนไม่ได้ว่าอะไรขนาดนั้นนะคะมีความเย็นสดชื่นหอมแล้วก็มันเย็นไปกับผิวประมาณแบบหลายนาทีหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะเท่าที่มิวแบบรู้สึกกันนะคะก็ทาตรงไหนก็ได้ไม่ต้องไปเสียดายมันนะคะเลิศมากๆเลยนะจ๊ะทุกคนไปดูกันได้นะคะตัวนี้จะหาซื้อได้ง่ายๆนะคะใครที่อยากแบบตัวเย็นสดชื่นอะไรเงี้ยหอมเย็นสดชื่นด้วยนะคะมิวก็จะทาตอนที่หลังจากที่ทาสกินแคร์ทั้งหมดเสร็จอะไรเงี้ยทาไปตามแบบตัวทาอะไรตรงที่แบบอยากให้มันเย็นๆนะทุกคนทาหลังทาตัวทาอะไรก็ได้นะแล้วก็ทาทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนั่นเองนะคะทุกคนเย็นสดชื่นมากับหน้าร้อนตอนนี้มากๆเลยนะจ๊ะเครื่องสำอางกันบ้างแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าเดือนนี้นะคะมา แทบจะครบ category ของหน้าเลยนะทุกคนเริ่มจากรองพื้นกันก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็น Merrezca นั่นเองนะคะ Skin Up Liquid Foundation SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะทุกคนสี Light Beige นั่นเองนะคะ ถามว่าตัวนี้นะคะ ชอบเพราะว่าอะไรที่ชอบนะคะจริง ๆ เลยเพราะว่าของเขาเนี่ยช่วยปกปิดในระดับค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีความว่าติดทนนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะกันน้ำดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับรองพื้นของ Merrezca นะคะ คุมมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ แต่ว่า finish look ออกมาเนี่ยเขาจะได้เป็นลุคที่ออกแนวฉ่ำๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าที่ไม่ชอบแล้วก็เฉยๆก็คือสีของเขานั่นเองนะ สี Light Beige เนี่ยนะคะ มันเป็นสีแบบค่อนข้างที่จะขาวไว้สำหรับสาวผิวสีแบบมิวนั่นเองนะจ๊ะแต่กลิ่นรองพื้นเขาดีนะ ชอบ สีเขาค่อนข้างที่จะขาวไปสำหรับสาวผิวสีนะ แต่ว่าก็มาในโทนเหลืองนะคะก็คือเหมาะกับสาวผิวสีเหลืองนั่นเองนะทุกคน ตัวนี้คือถามว่าสีมันไม่ตรงแล้วชอบได้ยังไง ก็คือชอบเนื้อของเขานั่นเองนะคะ แล้วเราก็สามารถ adapt ประยุกต์ใช้โดยการที่เอารองพื้นที่สีเข้มกว่าผิวมิวเนี่ยเอามาผสมกับตัวนี้ก็คือใช้แล้วก็คือเลิศมากเลยนั่นเองนะจ๊ะเขามาในปริมาณ 5 ml นะคะทุกคนราคา 49 บาทนั่นเองนะจ๊ะลดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ติดทนจริงๆนะ ชอบ ถ้าสีอื่นๆก็น่าจะซื้อที่เคาน์เตอร์ของ Merrezca มากกว่านะมิวว่า แต่ถ้าเป็นเซเว่นเนี่ยมีขายแค่ Light Beige สีเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือเหมาะกับคนที่แบบผิวขาวอมเหลืองนิดนึงนั่นเอง เดือนที่แล้วเราชอบสีของ Sivanna Color มากใช่ไหมแต่ว่าเดือนนี้เราก็เลยไปจัดมาอีกสีหนึ่งนะคะทุกคนก็จะเป็นของ Sivanna Color เนี่ยนะคะ Fall in Love นั่นเองนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นสีแดงที่บอกว่ามีสีแดงนะจ๊ะ เป็นสีเบอร์ 06 นั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้เป็น cream blush นะคะ นี่มาแบบนี้ สีแบบเหมือนดูตกใจใช่ไหมในเนี้ยนะคะ แต่ว่าพอ แตะๆนะ แล้วก็เกลี่ยๆนะคะ ทุกคน สีเขาไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะ สีเขาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะ เป็นออกแดงอมส้มนั่นเองนะคะทุกคน ก็ค่อยๆ ถ้าเกลี่ยๆดีๆเนี่ย สีเขาก็ดีนะ มันไม่ได้ชัดอะไรอย่างที่เห็นนะคะ มันไม่ได้แดงเกินไปสำหรับที่จะเอามาทาแก้มนะคะ จริงๆก็เอามาทาแก้มทาตาแล้วก็ทาปากได้นั่นเองนะ แล้วความติดทนของเขาเนี่ยก็ประมาณ 80% นะทุกคนที่ติดอยู่ แต่ว่าถ้าแบบเอาน้ำผ่านมือเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็ยังติดอยู่นะทุกคน ก็คือเลิศในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แล้วเขาก็มีกระจกมาให้ด้วยนะคะ ที่ชอบของเขาเนี่ยก็เพราะว่าของเขานี่เขามีความติดทนเกลี่ยง่าย แล้วก็แพ็กเกจน่ารักด้วยสีสันสดใสชอบมากเลยก็เหมาะกับหน้าร้อนนี้มากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แพ็กเกจจิ้งของเขาชอบกล่องเขามากทุกคน กล่องเขาจะเป็นสีแดงด้านๆนะ แล้วก็เป็นสีทองตรงนี้นะ <laughs> ก็คือยังเก็บกล่องไว้เลยทุกวันเนี่ย เดี๋ยวจะมีรีวิวแบบเต็มๆนะคะยังไงก็เตรียมดูแล้วกันนะคะ แต่ว่ามาน่าจะอยู่ในเพจFacebook หรือไม่ก็บล็อกเนี่ยนะคะ รอติดตามนะจ๊ะนี่งานคิ้วทุกคนมาเป็น step เลยเห็นไหม For You Too นั่นเองนะทุกคน ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ เป็น brow coat นั่นเองนะคะ นี่ ตอนแรกคิดว่าจะทำคลิปแบบลองของแต่ว่ามือไม้สั่นไงก็เลยลองใช้ไปก่อน สรุปก็คือก็ดีอยู่นะคะทุกคนมันจะเป็นแบบใสๆแบบนี้นะคะว่ามันจะมีเนื้อของความสีทองๆเงาๆนิดนึงนะทุกคนก็มิวซื้อมาจากใน For You Too ออนไลน์ด้วยนะคะเขาก็ลดเหลือ199 บาทเด้อนะจ๊ะมาในปริมาณ7 กรัมนั่นเองค่ะทุกคนก็คือใช้ได้แบบอีกนานนะก็จะหมดของเขาก็จะเป็นแบบเนื้อประมาณนี้นะคะเนื้อเขาจะเป็นสีใสๆแบบนี้แล้วก็มากับหัวแปรงที่เป็นแบบนี้นั่นเองนะแต่ว่าถ้าดูเนื้อจริงๆเนี่ยมันจะรวมกันเป็นแบบออกสีทองๆแบบนี้นะคะนะแล้วก็แพคเกจจิ้งเขาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะในสีน้ำตาลใสๆด้านๆแบบนี้นะคะมิวก็ชอบอะไรที่เป็นด้านๆอยู่แล้วเนาะ เลิศนะคะแล้วก็หลังใช้เนี่ยนะก็รู้สึกว่าปัดง่ายดีนะคะแล้วก็ไม่เปลี่ยนสีคิ้วของเราด้วยมันทำให้ขนคิ้วของเราเนี่ยตั้งได้แบบเอาจริงประมาณ 90% เลยนะคะทุกคนถ้าไม่อากาศมันไม่ร้อนชื้นจนเกินไปนะคะตอนนี้มันก็ยังตั้งอยู่นะแต่ว่ามันเริ่มแบบตกลงมาเล็กน้อยนะตอนนี้นะก็ผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงกันเนาะจะได้ใช้ให้ดูด้วยนะคะแต่นี้ก็ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะว่ามันแบบมิวชอบกับตัวนี้นะคะมันก็ไม่ผิดหวังที่ซื้อมานั่นเองนะคะทุกคน In Beauty นั่นเองนะคะ Magic Lash Curl นะคะทุกคนตัวนี้ก็เป็นสี 01 นะคะ Long Black นั่นเองนะคะตัวนี้ก็เป็นมาสคาร่าเนื้อเจลนะคะเข้ามาพร้อมกับแปรงที่เป็นแบบนี้นะทุกคน เนี่ยเขาจะเป็นแบบแปรงที่ค่อนข้างเหมือนหวีนิดนึง แล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างให้มาเยอะเลยทีเดียวนะคะแต่ว่ามันจะไปติดตรงปลายๆตรงเนี้ยเยอะนิดนึงนะเขาก็มาในปริมาณ 2 ml นะคะราคา 49 บาทนั่นเองนะจ๊ะซื้อได้ตาม 7-Eleven นะคะถามว่าที่ชอบเนี่ยเพราะว่าอะไรนะคะก็เป็นเนื้อมาสคาร่าที่ค่อนข้างจะติดทนนะคะเป็นเนื้อเจลมีส่วนผสมของเพนเทนอลนะช่วยให้บำรุงขนตาด้วยนั่นเองนะคะมิวใช้ก็ไม่เลอะระหว่างวันเลยถ้าไม่แบบปัดให้มันเลอะตั้งแต่แรกนะทุกคน <laughs> มันช่วยขนตาของเรามีความว่าหนาขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นแบบประมาณนึงเลยทีเดียวนะคะแต่ว่ามันก็จะต้องดัดขนตาซ้ำอีกรอบนึงเพราะว่าเหมือนแบบเนื้อมาสคาร่ามันเข้ามาในขนตาเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะก็ต้องแบบดัดเพิ่มอีกทีนึงแต่ว่าถ้าไม่อยากให้เนื้อมันเยอะมากเกินไปก็ทำการแบบปาดๆอย่างนี้ออกก็ได้นะคะปาดเนื้อออกอย่างเงี้ยนะมันจะได้เนื้อจะได้น้อยลงนั่นเองนะคะจริงๆมาปัดคิ้วก็ได้นะทุกคนเลิศมากเลยทีเดียวนะตัวนี้ล้างออกง่ายด้วยนะคะไม่แบบล้างออกยากอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่แพนด้าด้วยนะสำหรับมิวตัวนี้นะจ๊ะไปลองดูกันได้ที่ 7-Eleven นะคะงานเปลือกตากันบ้างนะทุกคนบอกเลยว่ามาทุก category จริงๆนะคะสำหรับเดือนนี้นะเป็นของ ODBO Let's Party Eyeshadow Palette นั่นเองนะจ๊ะสีเบอร์ 01 นะคะทุกคนคือเป็น eyeshadow ที่บอกว่าเหมาะกับใครที่มาแบบสายลูกคุณหนูสายสวยหรูดูแพงอะไรอย่างเงี้ยสายปาร์ตี้แบบว่าแบบรวยๆแพงๆอะไรอย่างเงี้ยซื้อนี้ได้เลยนะทุกคนแทนแบบอายแชโดว์ราคาเป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะมิวซื้อมาในราคาประมาณ69 บาทเองตัวนี้นะที่ถามว่าทำไมชอบเนี่ยก็เพราะว่าสีของเขานะมีความว่าเป็นสีที่อ่อนรวมกันมาแบบครบสีนะสำหรับสาวที่แบบใช้สำหรับแต่งทุกวันสำหรับคนที่มีแบบ งบน้อยแต่ว่าอยากได้ลุคที่เป็นคุณหนูแล้วก็ everyday look แต่งได้ทุกวันนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นลุคที่ว่าไปปาร์ตี้ก็ได้นะเพราะว่ามีสีน้ำตาลเข้มอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็สีน้ำตาลกลางแล้วก็สีเนื้อที่เอาไว้แบบ blend หัว blend ตรงโหนกคิ้วอะไรอย่างเงี้ยคือมิวชอบ palette ที่มีเนื้อด้านแล้วก็เนื้อ shimmer อยู่ในตัวเดียวกันนั่นเองนะคะแล้วก็มีไฮไลท์ไปในตัวด้วยก็คือตัวนี้นะแล้วก็สีชมพูตัวนี้ก็ได้แต่ว่าเกล็ดเขาอะค่อนข้างที่จะ ใหญ่นิดนึงนะทุกคน อย่างเนี้ยมิวคิดว่ามันใหญ่นะสำหรับมิว แล้วก็สีชมพูนะสีชมพูอันนี้ สีนี้อ่ะสีนี้นะคะทุกคน นี่ ค่อนข้างที่จะเป็นเกล็ดที่แบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นเนื้อ shimmer นะคะจริงๆมันมีเนื้อที่ละเอียดกว่านี้อีกไงที่มิวชอบแต่ว่าอันนี้ก็โอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะทุกคนแล้วก็มิวซื้อที่มิวซื้อมาเนี่ยเพราะว่าเป็นสีนี้ด้วยนะคะแล้วก็สีนี้อ่ะเดี๋ยวมิวจะปาดให้ดูอันนี้เป็นสีชมพูทองทอง rose gold ซึ่ง แต่งหน้าได้แบบได้ทุกวันเลยนะคะจริงๆก็เอามาเป็นปัดแก้มก็ได้นะคะ อันเนี้ย ที่งามมากแล้วก็สีนี้นะทุกคนอันเนี้ยเป็นชมพูแบบเข้มๆนะ ชมพู บอกเลยแชมเปญเนาะ ชมพูออกชมพู <laughs> ออกเงาเงาเลื่อมๆอย่างเงี้ยทุกคนคือมันเป็นสีที่ผู้ดีมากคือถ้าแต่งดีๆนะทุกคนแบบแต่งอ่อนๆอะไรเงี้ยเป็นสีผู้ดีมากๆเลยจริงๆนะแล้วเราก็สามารถเพิ่มความ dark ได้ด้วยสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลเข้มตรงนี้นั่นเองนะคะ เนี่ยสีเขาก็ชัดอยู่นะทุกคนแล้วก็ fall out ค่อนข้างที่จะน้อยเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สีติดทนดีเลยนะคะสีเขามีความวิ้งวับจับตาอะไรเงี้ยมากแต่ที่แบบแอบ fail นิดนึงก็คือมันเนื้อ glitter อะไรเงี้ย เนื้อ shimmer มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยละเอียดสำหรับมิวนั่นเองนะคะแต่ว่าใช้ได้ใช้ได้ทุกคนแล้วก็สีสวยทุกสีแล้วก็ใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะคะแต่ว่าถ้าคนแบบสีผิวมิวแต่งใช่ไหมอาจจะเห็นว่ามันแบบดูอ่อนๆไปนิดนึงซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะก็ยังเห็นอยู่ว่าแต่งอะไรเงี้ยก็คือสวยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะก็ตามราคาทุกคนแต่ว่าสำหรับมิวมิวคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะสำหรับใครที่มีงบน้อยแล้วก็อยากได้ลุคที่เป็นคุณหนูดูแพงสวยดูแพงก็คือจัดเลยนะคะตัวนี้นะเบอร์01ไม่รู้ว่ายังจะมีขายอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าเชียร์นะซื้อ สวยๆนะจ๊ะของ ODBO นั่นเองนะคะไปดูกันได้นะจ๊ะที่ร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปมาในหมวดสุดท้ายกันแล้วนะคะก็จะเป็นลิปสติกนั่นเองนะคะทุกคนเดือนนี้นะคะมีหลายสีเช่นเดียวกันนะคะเริ่มที่ตัวแรกเลยนะจะเป็นของ นีคาร่านั่นเองนะคะทุกคนรุ่น Velvet Matte นะคะตัวนี้นะเป็นเบอร์ 02 นั่นเองนะคะตัวนี้ที่บอกว่าเดือนที่แล้วก็ชอบอีกสีหนึ่งใช่ไหมเบอร์ 06 แต่เดือนเนี้ยมิวซื้อเบอร์ 02 มานะคะซึ่งเป็นอะไรที่สีสวยมากๆทุกคนมันจะเป็นสีชมพูแบบ ชมพูนิดนึงแต่พอเวลามัน matte มันแห้งนะมันก็จะเข้มขึ้นอีก step หนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวมิวจะขึ้นรูปให้ดูนะแต่งทาเต็มปากมันจะเป็นไงนะคะเนื้อมันค่อนข้างที่จะพอแห้งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เหนียวปากนะคะทุกคนแล้วก็มีความว่าติดทนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะแล้วก็ไม่ค่อยติดหลอดติดแก้วอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะคะซื้อมาในราคา 15 บาทนะคะทุกคนยังเกลี่ยได้อยู่นะพอมีเวลาให้เกลี่ยได้อยู่แต่ว่าพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะ matte ไปกับปากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มันไม่ได้แบบหลุดไปแบบเป็นขุยอะมันค่อยๆหลุดไปแบบสีมันค่อยอ่อนลงถ้าแบบเรากินข้าวมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าความติดทนมันเนี่ยอยู่ในระดับที่ประมาณ8เต็ม10นะคะมิวให้นะตัวนี้เลิศอยู่นะคะ Intuit นะที่ซื้อไปเมื่อเดือนที่แล้วนะอันนี้มาอีกสีหนึ่งนะคะจะเป็น06นะคะทุกคนสี Self Made นะคะเป็นสีโทนนูดออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลอะไรเงี้ยทุกคนเนื้อเขาจะเป็นเนื้อน้ำนะคะเนื้อน้ำนะคะทุกคนเป็นเนื้อส้มๆอมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเลิศมากแล้วก็ทาง่ายชาวบ้านเขานะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะติดทนมากๆเลยทีเดียวนะคะลิป Intuit เนี่ยก็คือขึ้นชื่อเรื่องติดทนอยู่แล้วใช่ไหมแต่นี่ก็คือมีความทาง่ายไปอีกนะคะเพราะว่าเนื้อเขามีความว่าค่อนข้างที่จะเหลวกว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมานั่นเองนะคะสีตัวเนี้ยเลิศมากเลยสำหรับใครที่เป็นสาวผิวสีแบบมิวใช้ได้นะคะไม่ลอยนะคะแล้วก็สีเขาจะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะพอเขาแห้งเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เกลี่ยง่าย ก่อนที่เขาจะแห้งก็คือเกลี่ยได้อยู่นะจ๊ะต่อไปเป็นลิปตัวสุดท้ายนะคะที่มิวจะมาบอกในเดือนนี้นะคะทุกคนไม่รู้ว่ามีใครเคยรีวิวหรือเปล่าซึ่งมิวอยากทำคลิปรีวิวตัวนี้มากเลยแต่ว่ายังไม่มีโอกาสทีนะคะก็จะเป็นรุ่นของ Lip and Cheek Color Stay Essence นั่นเองนะคะทุกคนเป็นสีเบอร์06นั่นเองนะคะทุกคนดูสี packaging ก็คือแบบเลิศมากๆแล้วนะคะคือมิวซื้อมาเพราะ packaging จริงๆนะคะตัวนี้ตั้งแต่ตัวตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็ตัวฝาตัวลิปของเขาด้วยแล้วเนี่ยเรามาดูกันเนื้อมันเป็นยังไงนะคะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนตรงหน้าปกเท่าไหร่นะมิวว่า แต่ว่าชอบใจก่อน packaging ของเขานะคะมีความว่าเป็นสี rose gold แต่แบบว่าแต่ละเบอร์ตรงนี้ก็คือจะสีไม่เหมือนกันนะทุกคนจริงๆนี้จะดูส้มกว่า แล้วก็เนื้อเขาจะดู shine กว่าตัว matte นั่นเองตัวเนี้ยจะบอกว่าเนื้อเขาเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะทาง่ายเนื้อแบบเหมือนเอาลิปสติกมาผสมกับลิปกลอสนะทุกคนเนื้อประมาณนั้นเลยนะคะมันจะ ได้เนื้อที่ค่อนข้างฉ่ำแบบนี้เลยแล้วก็เหมาะกับคนที่ปากแห้งมากๆเลยนะคะตัวนี้มาในปริมาณ 2.4 กรัมนะคะทุกคนก็คือทาได้ทั้งตาแก้มปากเลยนะคะตัวนี้เกลี่ยง่าย blend ง่ายมากๆแล้วก็กลิ่นหอมกลิ่นดีกลิ่นเหมือนแบบขนมขนมผลไม้นิดนึงนะคะถามว่าทำไมถึงชอบก็คือเขาทาง่ายไงแล้วพอเวลาที่วันไหนที่ขี้เกียจทาลิปมันก่อนทาลิป matte อะไรเงี้ยก็คือทาตัวนี้ไปเลยจบนะคะแล้วก็สีค่อนข้างติดทนดีอยู่เลยทีเดียวนะแต่ว่าถ้าแบบทารอบนึงก่อนแล้วก็ค่อยซับความมันออกไปสีเขาก็จะ matte ลงนั่นเองนะคะทุกคนสีดีมากแล้วก็มีซื้อมาอีก2เบอร์เดี๋ยวเอามารีวิวรอบหลังแล้วกันนะคะ ลดมากๆเลยนะคะลองไปดูกันนะทุกคนถ้ามีแบบขายนะไปลองสีกันได้นะคะของ Baby Bright นั่นเองนะจ๊ะและทั้งหมดนี้นะคะนั่นก็คือใช้แล้วชอบประจำเดือนเมษายนนั่นเองนะคะทุกคนลืมเดือนกันแล้วนะคะว่าเดือนอะไรเดือนเมษายนนะคะก็มีของเยอะแยะมากมายนะอย่างที่เห็นนะก็ส่วนใหญ่จะเป็นของถูกและดีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เป็นของที่แบบเหมาะกับหน้าร้อนเดือนนี้นั่นเองนะคะแล้วก็มีหลายตัวเลยให้ทุกคนได้ไปเลือกซื้อเลือกหาเลือกใช้ตามกันนะคะดีงามมากๆที่มีมาแนะนำก็คือไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะชอบเองล้วนๆเลยนะจ๊ะทุกคนโอเคค่ะก็ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะไปแหละบ๊ายบาย สวยมากดีงามมาก เจ็บมาเยอะทุกคน รวมๆกันก็หลายอยู่นะคะ